ค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ในช่องแป้งหอม เดอะชาแนล กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในทรงผมปกติเพราะว่า เพิ่งตื่น นะคะก็จะมาแกะ ถุงเอ้ยไม่ใช่กล่องสุ่มหมูเด้งกันค่ะ แต่มันหน้าเหมือน แมวน้ำมากเลย แต่เราพยายามให้มันเหมือนหมูเด้งนะคะเนี่ย เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น หมูเด้งตอนเด็ก แล้วก็หมูเด้งเจ้าชาย ฝั่งนี้ก็จะเป็น secret แล้วก็หมูเด้งเจ้าหญิงนะคะ นี่มาแกะกันเลย เราใช้แถบไปพิธีอะ มา เราอยากได้ตัวนี้นะคะ หมูเด้งเจ้าชายกับ secret มารูปกันเลย แกะได้ไหมเดี๋ยว แกะได้สบายมากค่ะ เดี๋ยวตรงนี้เราต้องใช้ แรงในการดึง เนี่ยทุกคนเราใช้เทปแบบวิธีแดงทำไม่เสร็จเอามาทำเป็นที่ฉีกแทน อย่าลืมนะทุกคน ถ้าแกะไม่ออกก็ใช้คัตเตอร์ แต่ต้องระวังด้วยนะ แกะไปเลย โอเคได้แล้ว มีการ์ดด้วยทุกคน เดี๋ยวเราเอาออกก่อน ใหญ่มากเลยให้ทุกคนดูการ์ด เห็นไหม โอเค เก็บก่อน slow มากเลยนะทุกคนเนี่ยเห็นสีข้างในไหม ตั้งแต่ที่คำคำดูแล้วน่าจะคิดว่าเป็นตัวนี้นะ มาแกะกันเลย เดี๋ยวแกะทางไหน เอาทางนี้ทางนี้ ทุกคนได้ตัวไหน อ๋อ ตัวไหน เดี๋ยวเราดูขอดูรูปก่อนนะ นี่ให้ดูหน้าตาน้องก่อน สโลว์มาก เดี๋ยวดูการ์ดก่อน นี่การ์ด เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มี ไม่มี เราได้ตัว secret ค่ะทุกคน นี่ น้องอ้วนมากเลย เป็นหมูเด้งขาย แฮมเบอร์เกอร์ ขายแมคโดนัลล์นะคะ น่ารักมาก ค่ะ มา เอ เอส เอ็ม อาร์ กันเลยค่ะ สาม สอง หนึ่ง เดี๋ยวให้ฟังเสียง มาดูกันว่าถ้าเรากำน้อง หนึ่ง สอง อุ๊ย สโลว์มากเลยอะ เนี่ย ทุกคนเราจะลองเดาะ อุ้ย เดาะได้ หนึ่ง ดี ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ให้น้องแป้งหอมด้วยนะคะ บ๊ายบาย